สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จค่ะ เชิญชมโรงเรียนของเรากันเลยค่ะ
โรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ พิมพ์คุรุราษฎร์บำรุง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา101 เขต 1 เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวน 171 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรจำนวน 16 คน บริหารงานโดย นายประสิทธิ์เศรษฐวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน
เรียนท่านคณะกรรมการประเมินผลงานรางวัล ทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ที่เคารพทุกท่าน กระผมนายประสิทธิ์เศรษฐวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จพิมพ์คุรุราษฎร์บำรุง ขอนำเรียนข้อมูลประกอบการประเมินด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาพอสังเขปดังนี้ โรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จพิมพ์คุรุราษฎร์บำรุง เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต 1มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมโดยนำกระบวนการวิจัยเชิงคุณภาพเข้ามาเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน ที่มุ่งเป้าหมายสำคัญ 3 ประการคือ 1. สร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาในทุกมิติ 2. สร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเสมอภาค และ 3. ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ซึ่งมีผลงานเชิงประจักษ์ดังที่จะได้นำเรียนต่อท่านคณะกรรมการทุกท่านต่อไปนี้ครับ
ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และชุมชน ได้ร่วมกันพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ และขับเคลื่อนคุณภาพ เกิดเป็นพิมพ์โมเดล ซึ่งเป็นรูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ด้วยนวัตกรรมโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ ประกอบด้วย องค์ประกอบที่ 1 P Perspective หมายถึง มุมมองต่อการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ องค์ประกอบที่ 2 I Improvement Process หมายถึง กระบวนการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพ องค์ประกอบที่ 3 M Monitoring หมายถึง การติดตามตรวจสอบคุณภาพ ทั้งนี้ โรงเรียนได้ขอรับทุนสนับสนุนการวิจัย จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ส่งผลให้การดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ซึ่งต้องมีการบริหารจัดการอย่างครอบคลุมรอบด้าน เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมการบริหารจัดการดังกล่าว ได้ยกระดับสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษา ที่ตอบสนองความต้องการของชุมชนและท้องถิ่น ตลอดจนสนองต่อนโยบายการศึกษาของชาติ ที่มุ่งสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาได้อย่างเหมาะสม ปรากฏผลงานที่สำคัญ ดังนี้ รางวัลดีเด่นของสถานศึกษา ระดับชาติ 1. โรงเรียนได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ให้นำผลงานวิจัยดังกล่าว เข้าร่วมนำเสนอในงาน มหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ 2565 ซึ่งได้รับรางวัล Silver Award รับถ้วยรางวัลจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม พร้อมเงินรางวัลจำนวน 50,000 บาท 2. รางวัลรองชนะเลิศ เหรียญทองระดับชาติ รางวัลดีเด่นของสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลดีเด่นของครูและบุคลากรทางการศึกษา รางวัลดีเด่นของผู้เรียน ภายใต้การบริหารจัดการสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรมพิมพ์โมเดล ที่มีรูปแบบการดำเนินงานที่ชัดเจน ทำให้โรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ พิมพ์คุรุราษฎร์บำรุง สามารถขับเคลื่อนไปสู่การเป็นโรงเรียนคุณภาพ ระดับประถมศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน สมดุลทั้งด้านสุขภาพร่างกาย ด้านคุณภาพการเรียนรู้ ทักษะชีวิต สมรรถนะการสื่อสาร การรวมพลังทำงานเป็นทีม การคิดขั้นสูง และการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความสุขในการร่วมกันพัฒนาวิชาชีพอย่างสร้างสรรค์ สถานศึกษาได้รับความเชื่อมั่นไว้วางใจจากผู้ปกครองและชุมชน ทั้งในท้องถิ่นและชุมชนที่ห่างไกล ในการส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นในทุกปีการศึกษา รวมทั้งสถานศึกษาอื่น ๆ ที่สนใจมาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และศึกษาดูงาน ความสำเร็จที่ปรากฏเป็นประจักษ์ข้างต้น เป็นเครื่องชี้วัดถึงคุณภาพ การบริหารจัดการ ของโรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ พิมพ์คุรุราษฎร์บำรุง ที่มุ่งสร้างคุณภาพ โอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้วยความมุ่งมั่น เสียสละ ทุ่มเท ของผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชน ที่มีเป้าหมายร่วมกันในการประกันว่า No Child Left Behind จะไม่มีเด็กคนใด ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง
โรงเรียนอนุบาลเมืองศรีสมเด็จ พิมพ์คุรุราษฎร์บำรุง ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ สวัสดีครับ